Tier list ผู้เล่นที่เรียนรู้ไวมากที่สุดใน Blue Lock จะมีใครกันบ้างและเป็นยังไงกันบ้างก็ไปรับชมคลิปกันเลยนะครับผม โดยคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ part สามหรือ part สุดท้ายของการจัด tier list นี้แล้วนั่นเองเนาะ โดยท้ายคลิปก็จะมีทำการจัด top ห้า ตัวละครที่เรียนรู้ไวที่สุดด้วยนะครับผม ถ้าเกิดสมมุติว่าใครยังไม่ได้ดู part แรกกับ part สองไปก็สามารถกดที่ตัว i ตอนนี้ได้เลยนั่นเองนะครับผม จะเป็นไงก็ไม่เป็นการไปรอช้านะครับ เข้าคลิปไปเลยแล้วกันนะครับผม
สวัสดีครับผมนะ DARKHEART ผมทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอนิเมะ มังงะ การ cast เกม แล้วก็ lookism นั่นเองนะครับผม ส่วนใหญ่จะทำเป็นแนว tier list หรือไม่ก็การวิเคราะห์นะ ก็เรียกได้ว่าถ้าใครที่ชอบคอนเทนต์แนวนี้เนี่ยสามารถกดติดตามช่องผมไว้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ตามที่เห็นนะครับ Discord นะครับผมถ้าใครอยากที่จะเข้ามาทำการคุยกับผม หรือว่าทำการในส่วนของ suggest content นะครับหรือว่าแนะนำคอนเทนต์เนี่ยสามารถเข้ากันมาได้เลยนะครับเข้ามาเถอะนะผมไหว้นะครับผม ไหว้นะครับไหว้จริงๆนะครับผมก็เอาเป็นว่าปะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเข้าคลิปกันเลยแล้วกันนะครับผม
มันก็เหมือนจะพัฒนาเร็วใช้ได้อยู่นะ แต่แบบว่า คือมันเกาะไปอ่ะ คือเอาจริงคลิปเนี้ยควรจะมาทำหลังจบภาคไอ้ Neo Egoist ด้วย แต่ว่าผมแม่งหมดคอนเทนต์ก่อน ก็เลยรู้สึกว่าเนสในตอนเนี้ย มันยังไม่ได้แสดงพัฒนาการอะไรมาก แต่การที่มันมาถึงจุดนี้ได้อะผมมองว่ามันก็ต้องเนี่ยติดอยู่เรียนรู้เร็วใช้ได้ไว้ก่อนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อะไรหลายๆอย่างเนี่ยก็ทำให้รู้สึกว่าเนสเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะไม่ได้ดูแย่ขนาดนั้น แต่มันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นว่ะก็เลยเนี่ยอ่ะให้เนี่ยเรียนรู้เร็วใช้ได้ไปเนี่ยแหละผมว่าแฟร์แล้วนะครับนะอยู่แถวๆนี้ไปแล้วกันนะ มาต่อกันนะครับกับตัวนี้เป็นหนึ่งในสาเหตุเลยที่ผมคิดคอนเทนต์นี้ขึ้นมาได้นะครับ ก็คือนางินะ อันนี้นี่ต้องอธิบายเลยมั้ย <laughs> โคตรเวอร์เลยแม่งโคตรเวอร์เวอร์จริงๆ คือไอตัวละครที่เหลือ มันพอพอคือแน่นอนแหละ การที่อยู่รอดในสภาวะอ่า Blue Lock ได้อะจนมาถึงภาคหลังๆอะมันมีความสามารถในการเรียนรู้อย่างน้อยขั้นต่ำระดับใช้ได้อยู่แล้วใช่ไหม เพราะว่า Blue Lock เนี่ยคือแม่งเหมือนแบบ force เรียนรู้อ่ะคนที่เรียนรู้แบบว่ามีศักยภาพในตัวแล้วแบบมีอีโก้อะไรประมาณนั้นอ่ะมันก็จะเหมือนแบบ boost ไวขึ้นมากๆอย่างเช่นอิซางิอ่ะประมาณนั้น แต่ไอ้นางิอ่ะแม่งคือมันเวอร์ตรงที่ว่าไอ้คนอื่นเนี่ยเช่นอิซางิตอนแรกแม่งก็เป็นแบบ nobody เป็นคนธรรมดาที่ไม่ได้เวอร์เลยขนาดนั้นใช่ไหม เออก็พัฒนาเป็นกราฟแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่ไอเนี่ยคือ คือแม่งเป็นอัจฉริยะตั้งแต่เกิดไม่พอนะเว้ยแม่งยังเรียนรู้ไวชิบหายด้วย เพราะว่าตั้งแต่ตอนก่อนที่แม่งจะเข้า Blue Lock แล้วเนี่ย ทั้งที่สภาพแวดล้อมอ่ะแม่งไม่ได้เอื้ออะไรขนาดนั้นเลยนะ แม่งพัฒนาได้โคตรไวกับเลโอนะครับ แล้วไม่ใช่แค่นั้นแม่งโดดซ้อมด้วย คุณอย่าลืม คุณอย่าลืมว่าตอนแรกที่มันจะไม่ได้เจออิซางิอ่ะมันไม่ค่อยได้ซ้อมนะครับ มันเรียกได้ว่ามันคือคือมันหนักอ่ะมันมันสุดยอดเกินไปนะสำหรับนางิในด้านความเป็นอัจฉริยะของมันนะ ก็เรียกได้ว่าผมบอกนะ หลังจากที่อิซางิเอ้ไม่ใช่อิซางินางิเนี่ย มันกลับมานะในแมตช์ต่อไปที่เราน่าจะได้เห็นกันเป็นในส่วนของบาชาปะทะกับแมนชายอันนี้เนี่ยเออเออจะว่าไปบาชาแมนชายอันนี้ผมไม่รู้นะว่าอาจารย์แกจะไปเขียนในเล่ม spin-off ของแกที่เป็น VS นางิหรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่ VS นางิอะไรวะ episode นางิเออนะครับถ้าเกิดสมมุติไปเขียนในนั้นเนี่ยก็ผมอาจจะไปแบบอ่านอยู่นะเพราะว่าผมไม่ได้อ่านหรอกนะครับผมแค่ดู The Movie ไปนะซึ่งเผื่อใครไม่รู้เขาอาจารย์แกแกเขียนต่อนะเออแกเขียนในเรื่องต่อนะครับใน episode นางินะเป็นเล่มต่อๆไปนะก็รู้สึกว่าอาจจะเอาไปลงในนั้นในภายหลังหรือเปล่านี่ก็ไม่มั่นใจนะแต่ว่าก็กลับมาเรื่องของเราก่อนนะครับนางิมันไม่ต้องอธิบายอะไรมากอยู่แล้วครับก็ คลองไปเลยนะครับสำหรับตำแหน่งนี้นะกับอัจฉริยะระดับปีศาจจริงๆเลยนะคือแค่ชื่อ tier กูสร้างมาเพื่อมึงแล้วนะ <laughs> ก็โอเคครับกับไลจิ ไลจินะครับไลจิมันตัวละครที่ใช้ได้นะเรียนรู้ไวอยู่ประมาณนึงนะครับอย่างน้อยก็ระดับ tier นี้แน่นอนนะแล้วก็พออิซางิสั่งให้ประกบแน่นอนแหละมันเป็นคำสั่งง่ายๆแต่การที่มันสามารถทำได้อย่างลุล่วงแล้วว่าดีมากๆเนี่ยผมก็มองว่ามันยังไงก็เนี่ยเป็นตัว confirm เลยว่ามันอยู่ tier นี้แต่ผมเนี่ยอาจจะยังให้มันอยู่เรียนยังไม่ให้มันอยู่เรียนรู้โคตรไวเพราะ มันแค่ทำตามคำสั่งอิซางิไงแล้วมันก็แค่กันคนไปเรื่อยๆมันไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะครับการเรียนรู้ไวอย่างเดียวของมันก็จะเป็นหลักๆก็คือ physical ก็รู้สึกว่าอยู่นี่ไปก่อนแล้วกันนะสำหรับไลจินะต่อมาบาโล บาโลเก่งชิบหายตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับหลักๆเนี่ยบาโลอ่ะเอ่อตัวละครอื่นอ่ะเอาไม่ใช่ตัวละครอื่นในเรื่อง Blue Lock อ่ะเอาตัวละครอื่นในแบบว่าอนิเมะเลยหรือมังงะอะไรเงี้ยหรือแบบซีรีส์ fiction เลยแม่งจะมีการแบบว่าพัฒนาหลายรูปแบบหนึ่งในรูปแบบที่มันพัฒนาเนี่ยจะเป็นในส่วนของด้านจิตใจใช่ไหมแต่คิงบาโลกูไม่ครับคิงบาโลกูคือพัฒนาแค่แบบอีโก้เพิ่ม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 ขึ้นไปเท่านั้นนะครับอย่าคิดว่าการที่สนาฟี่แม่งมาทาบทามมันได้เนี่ยมันจะทำให้แบบว่าเออมันเหมือนจะมีการพัฒนาไม่ครับแกพัฒนาขึ้นอย่างเดียวครับไม่มีลงนะขึ้นในทางที่เหมือนจะไม่ค่อยดีด้วยนะ <laughs> เออนะครับผมก็นั่นแหละนะครับด้านจิตใจเนี่ยมันเท่าเดิมแน่นอนนะครับแล้วก็ฝีมือมันก็ดูเหมือนว่าจะเก่งขึ้นได้เรื่อยๆเลยนะฉะนั้นขออนุญาตนะให้บาโลอยู่เรียนรู้โคตรไวทำไมไม่ให้เป็นอัจฉริยะไปเลยทั้งๆที่ส่วนตัวผมก็มองว่าแม่งก็ดูจะเก่งพอๆกับไอ้พวกที่เหลือนี่ได้อยู่เหมือนกันนะเออสำหรับบาโลนะ ง่ายๆเลยครับคือมัน base มันสูงอยู่แล้วใช่ปะไอ้พวกเนี้ยบางตัวอาใช่แหละ base มันสูงแต่ดูอย่างเช่นอิซางิอย่างเงี้ยดูอย่างเช่นลินอย่างเงี้ยคือมันแตกต่างนะเว้ยมันค่อนข้างแตกต่างอย่างบาโลอ่ะเราไม่ได้เห็นการพัฒนาจริงๆจังของมันอย่างใกล้ชิดมันจะเป็นการพัฒนาทางด้านร่างกายแล้วก็ความคมในการเตะมันมากกว่าอย่างเดียวเลยที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันพัฒนาแบบว่าสุดจริงๆคือการที่มันได้ค่าหัวร้อยล้านบวกกับอีโก้ของมันอ่ะสุดเวอร์นะครับผมแล้วก็อ่าไอ้นี่ Predator Eye นั่นคือทั้งหมดนะครับส่วนตัวผมมองว่ามันไวแต่อาจจะยังไม่ไวเท่าไอ้พวกข้างบนนี้นะครับส่วนตัวนะอ่านะครับผมตอนกับเลโอเลโอนี่ก็ไวมากอยู่ tier นี้แน่นอนนะครับเพราะว่ามันก็เพิ่งเริ่มเล่นฟุตบอลได้ไม่นานเหมือนนางิแต่ว่าอันนี้คือมันซ้อมจริงจังใช่ไหมไม่เหมือนไอ้นั่นแม่งอันนั้นมันบ้านะครับ <laughs> อันนั้นเวอร์เกินนะครับก็เรียกได้ว่านั่นแหละนะครับก็เลโอไม่ต้องพูดอะไรมากนะก็อยู่เรียนรู้โคตรไวไปนะก็เห็นกันอยู่แล้วนะว่ามันเรียนรู้ไวขนาดไหนนะข้างๆนางิไปเลยนั่นเองเนาะอยู่ลดลงมา tier หนึ่งนะ ต่อมากับลาวินโฮกับอ่าเดี๋ยวอ่าเนี่ยพวกนักแข่งอันนี้เป็นนักแข่งละลาวินโฮลาวินโฮเนี่ยก็ ก็ก็ต้องมันก็ต้องอยู่แบบ tier เดียวกับโนอาไหมให้มันอยู่ข้างๆโนอาไปก็แล้วกันนะสำหรับลาวินโทนะแล้วก็ไอ้นี่ไอ้นี่เป็นนักแข่งเหมือนกันแต่เราไม่รู้มันเก่งขนาดไหนนะครับก็ใช่ไหมผมค่อนข้างมั่นใจว่านี่คือเพื่อนสนัฟฟี่นะครับเห็นผมบอกงี้มาหลายหลายหลายคลิปแล้วแล้วก็ไม่มีคนโต้แย้งนะครับก็คิดว่านี่น่าเป็นเพื่อนสนัฟฟี่ที่ตายไปจริงๆนะครับก็เลยรู้สึกว่าในเมื่อเป็นนักแข่งระดับโลกอย่างนั้นก็ต้องเรียนรู้เร็วใช้ได้อยู่แล้วนะเป็นธรรมดานะต่อมากับเอ่อไอ้สงีนี่ไม่มีอะไรเช้าโอ้อันนี้ก็อันนี้ก็น่าจะเป็นปีศาจอีกตัวนะเพราะมันเด็กมากใช่ไหมแต่ว่าแม่งเรียนรู้โคตรไวเลยนะฮะมันเก่งได้ประมาณนี้เป็นแบบว่าเขาเรียกว่า New Gen สิบเอ็ดแล้วอ่ะตอนนี้อายุน้อยแค่นี้เองนะครับก็เลยรู้สึกว่าให้ไปเลยสำหรับตรงนี้นะสำหรับชาวนะ ต่อมากับอ่าโอเคครับใกล้ถึงโลกิแล้วนะครับมีนี่ครับคิดปิ้นคิดปิ้นนี่ก็เรียนรู้โคตรไวข้างๆไปเลยนะครับ อา จี เอ จี หรืออะไรก็ช่างนะครับไอ้นี่ผมจำได้ว่าแม่งมีบทผมเลยไม่คัดออกแต่ผมจำบทแม่งไม่ได้ขออภัยให้เรียนรู้เร็วใช้ได้ไปกันแล้วกันนะครับผมต่อมากับอ่ามาแล้ว ไอตัวเป็ดนี่อีกตัวหนึ่งนะครับปีศาจระดับพอๆกับนางิเลยเดี๋ยวเรามาจัดอีกทีนึงนะครับแต่ว่าตอนนี้พอๆนางิไปก่อนอันนี้น่าจะไม่ต้องสาธยายอะไรให้มากอายุแม่งพอๆไอ้ที่เหลือนี่นะแต่เก่งชิบหายเลยนะครับข้อแตกต่างอย่างเดียวคือเอ่อที่ที่ผมรู้สึกว่ามัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแตกต่างจากพวกนี้ก็คือความเป็นอัจฉริยะของมันนะครับเห็นกันอยู่แล้วนะครับว่ามันอัจฉริยะขนาดไหนอายุเท่าๆกันนะแต่เก่งชิบหายเลยนะครับผมนะ ต่อมานะครับผมกับเอ่อสนัฟฟี่สนัฟฟี่นี่ก็ต้องเรียนรู้ไวอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันก็รู้อยู่แล้วมันเก่งขนาดไหนนะดอนโรเลนโซอย่างเงี้ยมันก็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 เก่งชิบหายแล้วนะครับผมก็เนี่ยไปเลยนะครับไอ้พวกแบบ New Gen เนี่ยผมจะให้มันขึ้นไปให้หมดเลยนะเพราะว่ามันต้องเก่งสุดๆอยู่แล้วนั่นเองนะเพราะว่าอายุก็ยังไม่ได้เยอะขนาดนั้นใช่ไหมใช่ป่าวะแต่ดอนหน้ามันดูแก่มากเลยแต่แบบมันเป็น New Gen สิบเอ็ดใช่ไหมผมเข้าใจถูกใช่ป่ะฉะนั้นมันก็น่าจะอยู่ในนี้ใช่ไหมมันก็ต้องแบบอายุไม่เยอะขนาดนั้นใช่ป่าวะเออน่าจะมันนะน่าผมต่อกันนะครับกับอ่ะบาจิระนะครับผมบาจิระก็ ก็ก็เรียนรู้ไวนะแต่จะให้เป็นปีศาจเลยไหมผมว่าตอนแรกมันแค่เรียนรู้ไวแต่พอมากับลาวินโฮแม่งรู้สึกว่ากราฟแม่ง strong มากกูให้เป็นปีศาจอีกตัวหนึ่งเลยแล้วกันนะครับในฐานะที่มันเบียวปีศาจอยู่แล้วนะครับก็เลยรู้สึกว่าอ่ะให้ไปอีกตัวนะครับผมมาตอนกับ list แบบเอ่อข้างบนและจะจัดแค่ข้างบนเดียวแล้วกันแล้วก็เอาแค่ ห้าอันดับแล้วกันนะที่เหลือเราจะปล่อยไปนะครับผมโอเค มานะครับผมเริ่มจากอันดับที่ห้าก่อน เดี๋ยวเรากองก่อนแล้วกันว่าเราจะเอาใครมาจัดกันในห้าอันดับนี้นะครับคิดว่าแน่นอนมีนางิกับโลกิอยู่แล้วเราล็อกผลไว้ละสองคนนะครับแล้วเราก็จะทำการใส่ในส่วนของอ่ากากามารุเนี่ยขออนุญาตเอาออกไปก่อนเพราะว่ากากามารุอ่ะมันคลุมเครือมันตำแหน่งมันก็ไม่ใช่แล้วมันก็ไม่เหมือนเพื่อนแล้วคือตำแหน่งแม่ง unique กว่าเพื่อนมากๆคือที่เหลือเขาใช้ขาเตะบอลนี่มันใช้มือรับนะครับก็เลยรู้สึกว่า มันมันคลุมเครือก็เลยให้ออกไปก่อนนะครับ มาต่อกันนะครับ คิดว่าก็ต้องเป็นชาวเพราะชาวมันเด็กมากแต่ว่าฝีมือแม่งโคตรสูงก็เลยรู้สึกว่าไปอีกคนนึงนะอันนี้คัดมาละสามคนนะครับผมแล้วก็จะมี ลังเลอยู่ผมลังเลระหว่างซาเอะ ผมมองว่าซาเอะเนี่ย potential ก็ยังสูงกว่าลินเว้ยเพราะว่าซาเอะตอนแข่งแม่งแทบไม่ได้เอาจริงเลยขอเอาซาเอะโยนไปอีกคนหนึ่งนะครับแล้วก็คนสุดท้าย เอ่อผมลังเลสามคนเนี้ยระหว่างอิซึงิลินแล้วก็ไกเซอร์อ่ะ อิซึงิมันได้ฉายาว่าเป็นอัจฉริยะแห่งการปรับตัวนะแล้วคือ base มันก็น้อยด้วยอะโยนให้อิซึงิไปอีกตัวหนึ่งแล้วกันเพราะว่าไกเซอร์มันดูจะเก่งตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามีไกเซอร์ Impact ที่คนลอกเลียนไม่ได้ใช่ไหมแล้วก็ลินอย่างเงี้ยก็มันเป็นอัจฉริยะอยู่แล้วนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับฉะนั้นก็เลยรู้สึกว่าอ่ะใน top ห้าเนี่ยจะเป็นห้าคนนี้อย่างแน่นอนเราลองมาจัดกันดีกว่าจะมีใครบ้างนะครับผมเรียงจากอันดับห้านะ ส่วนตัวถ้าให้ดูจากตรงเนี้ย ผมอาจจะให้ เป็นชาวไปก่อน อาจจะให้เป็นชาวไปก่อนนะครับเนื่องจากว่าชาวเนี่ยคือมันเก่งก็จริงนะแต่มันส่วนตัวผมมองว่าในหมู่ New Gen อ่ะมันเป็นคนที่อ่อนที่สุดเว้ยก็เลยรู้สึกว่า มันอาจจะไม่ได้อะไรขนาดนั้นเพราะถ้าให้เทียบระหว่างชาวกับซาเอะผมว่าหลายๆคนอ่ะก็น่าจะเห็นด้วยกับผมว่าซาเอะเก่งกว่าแน่นอนแน่นอนแหละว่าซาเอะมันแก่กว่านะครับแต่ว่าแต่แล้วไงนะครับอายุมันก็ ไม่น่าจะห่างกันเวอร์เลยขนาดนั้นหรอกนะครับแล้วก็ หลายๆอย่างโดยรวมอ่ะภาษีอะไรอย่างเงี้ยอีกอย่างชาวมันยังมีด้านแบบว่าจิตใจที่ต้องเติบโตไปอีกเยอะนะถึงแม้ว่าจะไม่เกี่ยวแต่ผมว่ามันก็ส่งผลต่อการเล่นด้วยนะครับก็เลยรู้สึกว่าเอาเข้ามาเล็กน้อยเนี่ยพอมาคิดดูดีๆแล้วอ่ะก็คิดว่า ให้มันอยู่ต่ำที่สุดไปก่อนแล้วกันนะสำหรับชาวนะโอเคมาต่อกันนะครับผมสำหรับแน่นอนครับเมื่อกี้เพิ่งพูดไปเลยนะครับกับซาเอะซาเอะเนี่ยผมให้อยู่ไปเลยนะครับสำหรับนี่นี่นี่ซาเอะโอเคอยู่ตรงนี้ไปเลยนะครับเป็นอันดับที่สี่นะครับของคนที่มี potential หรือว่าอ่าเขาเรียกอะไรเรียนรู้ไวที่สุดนั่นเองนะครับผมก็ให้ไปเลยนะสำหรับซาเอะนะครับผมเพราะว่าตามเหตุผลเมื่อกี้เลยนะว่าแม่งเด็กมากนะมันไม่ได้เด็กมากหรอกแต่ว่าเอ่อมันก็เป็นถึง New Gen สิบเอ็ด แล้วเราก็เห็นแล้วว่ามันกักฝีมือเยอะประมาณนึงเลยนะครับตอนนี้มันแข่งกับ ยู ยี่สิบ ถ้ามันปล่อยของเต็มอ่ะผมบอกเลย เอ่ออย่างน้อยก็อย่างน้อยผมว่าก็ ห้าสอง อ่ะอะอย่างน้อยก็ ห้าสอง นะหรือ สี่สอง นะคือมันมันกักมากนะผมตอนที่มันสู้กับ ยู ยี่สิบ นะถ้าเกิดใครที่แบบอ่านดีๆก็จะรู้อยู่แล้วนะผมว่าแม่งมันไม่ได้เอาจริงเลยนะผมก็เลยให้มันอยู่นี่ไปก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับอันดับสี่นะ ต่อมาอิซึงิแน่นอนอยู่แล้วอันนี้นี่ก็น่าจะเข้าใจอยู่แล้วเพราะว่าอิซึงิเป็นอัจฉริยะแห่งการปรับตัวพอมันเข้า Blue Lock มาเนี่ยแม่งกราฟขึ้นสตองสตองสตองรัวๆเลยนะครับจากคนธรรมดาสู่โคตร god นะครับผมอายโนโคจินั่นก็ล้อแม่งอีกแล้วนะครับโอเคครับต่อกันนะครับกับสองคนนี้มา ศึกตัดสินละอันนี้นี่น่าจะแบบว่าหลายๆคนรอไคลแม็กซ์ตรงนี้อยู่นะครับระหว่างนางิกับโลกิผมว่าใครอัจฉริยะมากกว่ากัน โลกิอ่ะเดี๋ยวเราดูโลกิกันโลกิเนี่ยคือเป็นระดับ world class ที่อายุน้อยมากๆถ้าดูเผินๆน่ะโลกิมันก็ต้องอัจฉริยะกว่านางิแล้วใช่ไหมเพราะโลกิมันเก่งกว่าเยอะไงเออนะครับผมสภาพจิตใจมันเอาจริงเอาจริงโลกิด้วยความที่มันยังเด็กอยู่สภาพจิตใจมันก็ดูจะโดนยั่วยุง่ายนะเห็นปะเห็นโดนอิซางิด่าปะเออนะครับนั่นแหละนะครับก็ดูจะของขึ้นนิดนึงนะก็ รู้สึกว่านะโลกิอ่ะเออมันเก่งก็จริงเว้ยแต่ตามที่บอกไปว่ามันแค่เผินๆคือโลกิอ่ะมันเล่นน่ะดูจากทรงมันน่าจะเล่นตั้งแต่เด็กใช่ไหมคือเราไม่รู้ประวัติมันไงแต่มันก็น่าจะต้องเล่นตั้งแต่อ่าเล่นตั้งแต่เด็กนะครับแล้วบวกกับว่าพรสวรรค์ทางด้านร่างกายที่แม่งวิ่งไวมากๆเนี่ยเรายิ่งไม่รู้พัฒนาการมันอีก แต่เราตัดภาพที่นางิ อ่ะนางิ นางิเนี่ยอาจจะเก่งไม่เท่าโลกินะเออเก่งไม่เท่าอยู่แล้วแหละแต่คุณดูมันเล่นได้กี่เดือนวะกี่ปีวะฟุตบอลน่ะถึงสองปียังวะไม่ถึงด้วยมั้งใช่ไหมไม่ถึงสองสามปีนะครับโลกิอาจจะเล่นตั้งแต่เด็กไอ้บ้านี่แม่งมาแป๊บเดียว เล่นแล้วก็แบบ ขี้โกงชิบหายเลยนะครับแล้วก็พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆด้วยคือแบบไม่มีขีดจำกัดนะครับก็เลยมาครับปิดจ็อบโดยสรุปนะครับผมคิดว่านางิเนี่ยแม่งเป็นตัวละครที่ มันเวอร์เกินไปนะครับในฐานะ potential นะจนคนแต่งต้อง nerf มันอะ nerf มันด้านจิตใจอะให้แบบว่าพอมันแบบเขาเรียกว่าอะไรนะคือจังหวะนั้นอะคือถึงแมนชายจะแพ้แต่ไอ้ที่มันยิง five stage fake volley ได้อะมันเป็นแบบอารมณ์ mission complete เลยไงเอออารมณ์ mission complete ของมันและในการเอาชนะอิซางิมันก็เลยเนี่ยแหละเป็นจุดให้เขาเรียกว่าอะไรนะคนแต่งมา nerf นะครับมันลงนะไม่งั้นถ้าเกิดสมมติกราฟมันขึ้นเรื่อยๆเลยอ่ะมันก็จะดูแย่ไปนะครับแล้วก็ในด้านเนื้อเรื่องอ่ะมันก็จะดูไม่สมดุลด้วยแล้วก็ character development ก็จะไม่ค่อยมีอะไรด้วยมันจะดูแบบว่า plain มากไปผมว่าให้นางิมิจูตกต่ำอย่างเงี้ยแม่งคือดีมากๆเลยเว้ยนะครับผมโอเคครับจบไปนะสำหรับคลิปคลิปนี้ผมอัดเป็นเวลาประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ นาทีนะพูดโคตรยาวเลยผมนึกว่าคลิปนี้จะไวนะเพราะมันเป็นเรื่องพรสวรรค์ไงแต่แบบไปไปมาๆแล้วแบบพูดนานกว่าคลิปก่อนๆอีกนะครับก็เอาว่ามาขอขอบคุณที่มารับชมคลิปนี้มากๆนะครับผมแบ่งเป็นสอง part เหมือนเดิมนะตอนนี้ขอไปก่อนหรืออาจจะสาม part วะสวัสดีครับ อย่าลืมเข้า Discord มาด้วยนะครับผมขอขายหน่อยนะขายหน่อยท้ายคลิป